ประเทศที่ผลิตทองคำมากที่สุดในโลกคือจีน
ครับ
เหมือนแร่แรร์เอิร์ธอะครับ อารมณ์เหมือนจีนเนี่ยยึดไปหมดแล้ว แปลว่าอะไรครับ supply ทองไม่มีวันขึ้นง่ายๆครับ ทองกับบิตคอยน์นะครับ ผมตอบอย่างนี้ว่า ผมว่าทั้งคู่อะขาขึ้นแต่ขึ้นแบบคนละขั้ว
อืม
ทองนี่ขึ้นจากฝั่งจีน
ครับ
และพันธมิตร บิตคอยน์นี่ขึ้นจากสหรัฐและพันธมิตร
อ๋อตะวันตก
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยกำลังใช้บิตคอยน์เป็นอาวุธต่อสู้กับทองคำของฝั่งจีน
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
คราวนี้มันซับซ้อนเนาะผมขออนุญาตคำถามทีละคำถามคือถ้าทองคำเนี่ยมันเกิดมี demand มากๆแล้วก็มี supply เยอะๆความหมายผมคือว่ามันมีการประดิษฐ์ทองคำเทียมขึ้นมาแล้วทองคำเทียมเนี่ยมันจะใช้ในอุตสาหกรรมได้แล้วอนาคตเนี่ยอุตสาหกรรมจะเลิกใช้ทองคำแท้ใช้ทองคำเทียมแทนก็หมายความว่า demand มันก็เยอะกว่า supply หรือเปล่าหรือ supply มันเยอะแล้ว demand มันก็ยังเยอะอยู่
โอ้โห เป็นคำถามจี้ใจทอง <laughs> ไม่ใช่จี้ใจดำฮะ
<laughs>
คืออย่างนี้ครับ คำถามคือวันนี้ท่านไปดูเลย ประเทศที่ผลิตทองคำมากที่สุดในโลกคือจีน
ครับครับ
แต่ไม่ใช่ในประเทศจีนอย่างเดียว
ครับ
ในแอฟริกาในที่อื่นๆเนี่ยจีนเขาไปยึดไปหมดแล้ว เหมือนแร่แรร์เอิร์ธอะครับ อารมณ์เหมือนจีนเนี่ยยึดไปหมดแล้ว
อืม
นะฮะ จีนเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขามาเป็นระบบนะครับ ecosystem
ครับ อืม
เขาไม่ได้มาเป็นจุดๆ ไม่ใช่นะครับ จริงๆเนี่ยจีนเนี่ยเขามีหลักการผมชอบคำนี้นะพี่
อืม
เหมือนแพทย์แผนจีนเลย เวลารักษาทั่วร่างกาย
<laughs> เออ
whole body
องค์รวมองค์รวม
แล้วก็แมะแมะไปเรื่อยๆตรงนั้นตรงนี้ธาตุหยินธาตุหยางไอ้นู่นไอ้นี่
องค์รวม ค่อยๆดู
แต่ฝรั่งมาไงครับ อ๋อคุณปวดหัวใช่ไหมผ่าหัว
ผ่าเลย
หรือไม่ก็กินยา
เออ
เห็นไหมฮะมันจะไม่เหมือนกัน สิ่งที่คืออย่างนี้ครับ จีนตอนนี้เป็นผู้ผลิตทองใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
รัสเซียเนี่ยผมจำไม่ได้เบอร์2หรือเบอร์3 ของโลก
ครับ
พี่เอาจีนกับรัสเซียรวมกัน พี่ว่าเขาจะทะเลาะกันไหมถ้าทองขึ้น
เออไม่ท้อไม่ท้อช่วงนี้
อ๋อไม่ต้องทะเลาะกัน
ช่วงนี้ไม่ท้อ
แล้วถามว่าแล้วเขาจะเร่งผลิตทองไหมเอาเหมืองก่อน
อ่า อ่า
เร่งไปทำไมครับ
เร่งไปทำไม
เอาทำไมต้องเร่งอ่ะ
เออ
ก็ให้ทองมันขึ้นสิ
เออใช่
เอาดีสิก็ดีกับผมไง
ก็ supply เยอะมันก็ไม่ดีดิ
ผมก็ค่อยๆซื้อไป
เออ
ทองพี่รู้ไหมว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
เออ
เหมืองทองคำผลิตทองเพิ่มขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่รู้
3%
ทำไมน้อยจังอะ
เอาพี่ต้องเข้าใจว่าเหมืองเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ภาษาเรียกว่า supply elasticity ต่ำโคตร
<chuckles> เหรอ
ทำไมต่ำครับ ก็เหมืองเนี่ยกว่าคุณจะวางแผน
โอ้ใช้เวลาใช้เวลา
กว่าคุณจะ5ปีอย่างน้อย อย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งเหมืองเนี่ยถ้าคุณเจอปุ๊บอ๋อมีทองคุณเชื่อไปเหอะบวกไป5ปี7ปีคุณค่อยมาคุยว่ามันจะผลิตได้หรือเปล่า
นะ อ๋อเหรอ ขุดยาก
ใช่ ดังนั้นเนี่ยนะฮะเหมือนสมัยไม่กี่ปีก่อนนะครับ ที่ทองถ่านหิน
อืม
ราคาขึ้นจาก 50 เหรียญเป็น500 เหรียญ
เออฮะ
พี่รู้ไหมว่าตอนนั้นถ่านหินเพิ่มขึ้นมายังไม่ถึง 10% เลย
อ๋อใช่
ผู้การผลิต
ใช่
ถามว่าถ้าคุณผลิตถ่านหินคุณยุคเอาถ่านนะ
อืม
คุณไม่อยากผลิตเหรอ500 เหรียญน่ะ
ยาก
แต่ผลิตไม่ได้
ไม่สามารถ
มันทำไม่ได้เหมือนกันเลยครับทองคำเป็นอย่างนั้นแสดงว่า supply เนี่ยขึ้นยาก
ยากมากยากมาก
แล้วก่อนหน้านี้อันนี้หนักกว่านี้อีกนะก่อนหน้านี้นะครับ supply ทองมันมาจาก2อย่างหลักเอง
ครับ
1คือเหมือง
ครับ
ประมาณสัก
อืม
5,000 ตัน จาก
5,000 ตันเหมือน
6,000 ตันจาก 6,000 ตันของซื้อขายกันอ่ะ
ฮะ
อีก1,000มันมาจากไหนพี่รู้ป่ะ
รีไซเคิล
รีไซเคิลแล้วพี่ว่าตอนนี้ทองรีไซเคิลมันจะเยอะขึ้นไหมมันไม่เยอะแล้วพี่เพราะคนที่มีเอามาขายหมดเกลี้ยงใครมีทองนะพี่เชื่อไหมไอ้ที่ผ่านมา3 ปีเนี่ยไม่มีเหลือแล้วพี่ขายออกมาหมดแล้ว แปลว่าอะไรครับ supply ทองไม่มีวันขึ้นง่ายๆครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เอาแบบทอง supply ทองจริงๆแต่คำถามพี่ไปไกลกว่านั้นอีก
เออ เออ
ทองปลอม
เออมันจะพูดทองปลอมดิ <laughs> ทอง
ไม่อย่าเรียกทองปลอมเรียกว่าท
ทองประดิษฐ์
องประดิษฐ์
เออ
อ้าวคราวนี้ผมกลับมาย้อนถามท่านท่านรู้ไหมว่าราคาเพชรที่ลงทุกวันนี้เพชรจริงนะ
ครับ
มันลงเพราะเพชรประดิษฐ์
อ่าใช่
ใครประดิษฐ์เพชรจีนครับ
อ๋อเหรอ
พี่รู้เปล่า
ไม่รู้
คนที่ผลิตเพชรประดิษฐ์ คือจีน
เหรอฮะ
เลยทำให้เพชรลงเพราะจีนเนี่ย
เออฮะ
แก้ลำ
อ๋อ
ก่อนหน้าที่จีนจะประดิษฐ์เพชรได้ประดิษฐ์ไอ้เพชรประดิษฐ์เนี่ยใครเป็นเจ้าเพชรครับ
สวิต
ฝรั่งครับ
ฝรั่งเอาแล้วฝรั่ง
จริงๆถ้าพูดให้ถูกเนี่ยมันคือแองโกลแซกซอนหรือพูดได้ถูกคือ
โอเค
deep state เพราะว่าพี่ไปดูเลยเจ้าของเหมืองเพชรทั่วโลกแล้ว
โอเค หิวเปล่า
มันก็คือยิวทั้งนั้นอ่ะเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงพี่แต่สวัสดีคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเพชรเนี่ยมันถูกยึดครองมานานเป็นศตวรรษแล้ว
ครับ
โดยกลุ่มแองโกลแซกซอน
ครับ
คราวนี้พอจีนคิดขึ้นมาได้ คือการล้มข้อผูกมัดหรือความผูกมัดของเพชรใช่หรือไม่เพราะพี่ดูเพชรนะ ไอ้ยี่ห้อดังๆอ่ะยี่ห้ออะไรครับยี่ห้อ
แล้วที่มันโฆษณาเดอะเบียร์เดอะเบียร์เดอะเบียร์
ทิฟฟานี่อะไรพวกเนี้ย เดิมเนี่ยมาจากฝรั่งทั้งนั้น
เออ
ไม่มีจีนจีนมีแต่ไม่ดังครับมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ผมรู้จักต๊อกกวง
ไม่มียี่ห้อจีนเหรอ เดอะเบียร์ ต่อกวเอ้ยเอ้ยมีนะฮ่องกงไง
เห็นไหมพี่อาคุณไหมต๊อกกวง
<laughs>
นะฮะแต่ว่านะครับ จีนเป็นคนคิดอันนี้เรื่องจริงนะครับถ้าใครไม่แน่ใจไป search ได้ Chat GPT ตอบท่านได้ ว่าสุวัฒน์พูดจริงหรือเปล่า
อืม อืม
นะใน South China Morning Post ก็มีบทความนี้อยู่
อืม
เรื่องเพชรเขาเขียนจั่วว่าเพชรประดิษฐ์เนี่ยผมจำไม่ได้ภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรนะ synthetic diamond หรืออะไรทำนองเนี้ย
อ่าอ่า
มันจะมาทำลายอุตสาหกรรมเพชรแท้จริงๆหรือเปล่า
อืม
อันนี้เขาจั่วคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเลยว่าจีนเป็นคนคิดผมกลับมาที่ทองคำพี่คิดว่ามีฝรั่งพี่เคยรู้สึกไหมว่าฝรั่งเนี่ยมีชาติไหนนะจะส่งสัญญาณบอกเฮ้ยเราจะพยายามคิดทองมาถล่มจีน มีไหมพี่
ไม่มี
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 จริงๆเขาก็ใช้อีกวิธีหนึ่งเนาะ
เออ
อันที่ผมคุยไง
เออ
สร้าง demand ดอลลาร์ซึ่งเขาก็ได้ตังค์เยอะนะ
เออเออ ใช่ใช่
อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาก็ฉลาดนะเขาก็เก่งอันนี้ผมชมนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมบอกว่าผมอาจจะเป็นคนแรกๆเลยมันที่ฟันธงว่าดอลลาร์อาจจะยังไม่ใช่แบงก์กงเต็กซูน
<laughs>
อาจจะเป็นแค่กงล้อยังแค่เป็นกงล้อหมุนๆอยู่วัฏจักรแต่ยังไม่ใช่กงเต็ก
เออ ครับ
นะแต่ครับถ้าฝรั่งไม่คิดแล้วจีนไม่เอาแล้วพี่คิดว่าจีนจะคิดทองประดิษฐ์ไหม
ก็ต้องคิดดิ
พี่ต้องคำถามก่อนวันเนี้ยจีนต้องการทองมาค้ำประกันถ้าพี่คิดทองประดิษฐ์ปุ๊บความศักดิ์สิทธิ์ของทองมันจะหายนะ
ใช่
พี่จะไม่ทำอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองเพราะว่าของที่พี่มีก็จะเสื่อมค่าด้วยนะ
เออแน่เออเออ เออเออ
นั่นก็ประการที่สอง
เออ
คือทั้ง value ลง
เออ
ทั้งอะไรอ่ะความศักดิ์สิทธิ์
เออ
มันจะลง
เออเออ
ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์อลอยฮะ
เออ
มันจะลงเลย ประกาศออกไปคือถ้าจีนไม่คิด แล้วคิดว่าชาติไหนอยากจะคิดแล้วก็ไม่ใช่คิดกันได้ง่ายๆเพราะอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม อืม
เพชรไม่ใช่ทองเพชรมันคือการเรียงตัวกันของกาไฟให้มันเหมาะเจาะพอดี ถ้าเรียงไม่ดีมันก็คือถ่านทองมันคือธาตุมันคือธาตุนะครับ
ครับ
ธาตุเนี่ยทำประดิษฐ์ยากมาก ทุกธาตุเลยพี่คิดง่ายๆนะถ้าทำได้นะ ยูเรเนียมหรืออะไรที่ธาตุอะไรต่างๆที่มันขาดแคลนนะทำไมไม่มีใครผลิตเลย
โอ้ยมันยากเกิน
มันยากเกินไปเช่นพี่พูดถึงลิเธียมใช้ไอ้นี่
มันไม่ได้
ใช้แคดเมียมใช้นู่นใช้นี่ทำไมพี่ไม่ประดิษฐ์
ไม่ได้ยากเกิน มันไม่คุ้ม
อ้าวหนึ่งมันยากยากจนกระทั่งแบบมันเป็น Mission Impossible
ครับ
ที่ไม่ใช่หนัง
ครับ
เพราะมันเอาชนะไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถามท่านว่ามีโลหะอะไรบ้างครับในโลกที่เราเห็นมีการประดิษฐ์โลหะได้จริงแบบ commercial ทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันทำแล้วมันไม่คุ้ม
ใกล้เคียงนะใกล้เคียง
ทำยากแล้วนี่พอกลับมาที่ทองคำทองคำมันคือโลหะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความยากมันหนึ่งโอกาสที่ผมเชื่อนะว่าโลหะทองประดิษฐ์จะเกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะหนึ่งความยากในทางเทคนิค
อืม
มันก็ยากอยู่แล้วเพราะมันคือโลหะสองความยากในเชิง
อืม
ผมเรียกว่ากลยุทธ์จีนคงไม่อยากทำแน่นอน
ครับ ครับ
ฝรั่งก็ไม่ได้คิดจะทำ
ครับ
ไม่มีทีท่าจะคิดเลย
อืม
และเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่คิดปีหนึ่งมันจะได้นะพี่บางทีมันนานมากเลยนะ
อืมอืม อืม
สามนะครับนะทองคำเนี่ย มันมีหน้าที่ของมันที่เมื่อกี้เราคุยกันไม่ว่าจะป้องกันความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะรักษาค่าเงิน
อืม
หรืออะไรต่างๆแล้วจีนเนี่ยกับชาติบริกเนี่ยกำลังที่จะใช้ทองสร้างมาตรฐานเงินใหม่ในรูปทองคำแล้วจีนเขาจะไปพยายามล้มทองคำทำไมพี่มันดูขัดกันอะ
อืม อืม ผมมองอย่างเงี้ยพี่หมูผมมองว่าสิ่งที่ว่าทองประดิษฐ์เนี่ยเขาไม่ได้เอามาเป็นทองแบบแท้ๆ100%เนาะไม่ได้แบบโอ้ยมูลค่าจะไม่เท่าไงแต่สิ่งที่เขาต้องใช้ในอุตสาหกรรม
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยมันน้อย
ถ้าเอาทองคำแท้ๆไปใช้ในอุตสาหกรรมมันไม่คุ้มไหม
ไม่หรอกครับไม่ถึงขนาดนั้นดีกว่า
อืม
มันก็ต้องตั้งคำถามพี่ตั้งคำถามนี้มาปุ๊บ คำตอบที่มันควรจะตอบคือว่าสองมิติ
ครับ
มิติที่หนึ่งมันเยอะหรือเปล่า
มันเยอะป่ะ
เออ
อุตสาหกรรมนี่ใช้ทองเยอะป่ะ
เอาผมบอกพี่เลยไม่ถึง10%
10%
เยอะไหมอ่ะ
10% ก็ประมาณ600
เออมันก็ไม่ได้เยอะพี่
ถ้าสมมุติว่า600ตันเนี่ยใช้ทองคำเทียมหมดเลยทองคำประดิษฐ์หมดเลย
ปัญหามันคืออย่างนี้ครับว่าผมว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้ทองคำประดิษฐ์หรอกผมว่าเขาอาจจะใช้ธาตุอื่นแทนได้เหมือนสาร
เออเออเออ
ภาษาเขาเรียกวัสดุศาสตร์อ่ะ
ใกล้เคียง
คือคิด
เออ
วัสดุบางอย่างมาแทนไปเลย
อ่านั่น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 
แบบนั้นง่ายกว่าพี่
ง่ายกว่าง่ายกว่า
อย่างเช่นตอนเนี้ยเขากำลังคิดไอ้ซิลิคอนคาร์ไบด์มาแทนตัวซิลิคอน
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือคาร์บอนใช่ไหมพี่
ทดแทน
อารมณ์อย่างนั้นน่ะ
อ่า
ผมคิดว่าแบบนั้นมันจะเกิดมากกว่า
ครับ
คือทำไมเขาจะต้องพยายามจะทำให้มันเหมือนทองคำแล้วเอามาใช้
เออ เออ
ผมว่าง่ายกว่าสมมุติทองคำมันมีหน้าที่อะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปหาอย่างอื่นสร้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับพัฒนาการในการสร้างวัสดุใหม่ๆมันล้ำหน้าสุดๆมันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับมันเหมือนกับจริงๆวัสดุเนี่ยมันก็คือของ
เออเอานั่นพอละ ครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นคนเราเนี่ยมันคืออะไรครับ DNA ไหม
ครับ
คือยีน
เราไปแก้ดีเอ็นเอป่ะ
อ่ะโหทุกวันนี้นะ AI มันทำได้พี่
เออ
ตอนนี้มันมีการรักษาโรคแบบใหม่ที่กำลังมาแรงมากเพราะว่า รักษาด้วยการปรับโครงสร้างยีน
อ่าใช่ใช่
โดยใช้ AI ช่วย
ใช่ใช่
พี่คิดดูมันไปได้ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากยีนเนี่ยมันผิดปกติ
เพราะว่าเขามีวิจัยมา ใช่ใช่ เออแก้ได้
ที่ผมพูดตรงนี้มันมาจากหมอเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นคุณมีขนาดคุณคนเนี่ยที่ยากสุดๆแล้วนะ
ครับ
ยังทำได้เลย
AI มันมีทำได้นะ
เพราะฉะนั้น
เออ
คุณไปทำไอ้ตรงนั้นง่ายกว่า
ครับ
คุณไม่ต้องพยายามจะไปสร้างทองปลอมทองประดิษฐ์อะไรหรอกนะ อ่ะถูกไหมพี่และอย่างหนึ่งมันแค่600ตันเนี่ย
ครับ ครับ
ความแรงจูงใจมันน้อยพี่
ครับ
มันไม่คุ้ม
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหมพี่ถ้าสมมติพี่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพี่จะออกมาได้แค่เนี้ย
ครับ
ไม่คุ้มเลยครับและอย่างหนึ่งผมต้องบอกกันนะครับว่าทองมันยังไม่ได้หมดโลกนะครับ
เนี่ยผมจะพูดเรื่องเนี้ย
โอ้มันยังมีอีกเยอะ
ผมถามพี่ว่าตอนนี้
เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ขุด
ใช่ใช่ใช่ไปขุดทองไอ้ที่ในธรรมชาติง่ายกว่า
ใช่เอาง่ายๆพี่ที่จีนเพิ่งเจอเนี่ย
ใช่เหมืองใหญ่ที่สุดในโลก
อย่างเงี้ย พี่ไปพัฒนาตรงนั้นอีก10 ปีเสร็จก็ได้อะ
เอาตัวนั้นมาขายดีกว่าไหม
โอ้โหพี่ยังคุ้มกว่าพี่ไปคิดไอ้ตัวใหม่ที่พี่พูดนี่เลย <laughs> แล้วผมก็บอกว่ามันเลยดูไม่ make sense ในมุมมองผมว่ามันจะไปทำทำไม
ครับ
ในหลายๆมิติเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะถ้าใครคิดว่าเดี๋ยวอีก3 ปีจะมีทองประดิษฐ์มา ไม่มีหรอกครับมันจะมีได้ยังไงอะพี่
ครับ
นะมาฮะ
เออเอาก็คือยังไงทองประดิษฐ์มันก็สู้ทองแท้ไม่ได้
ไม่ได้
ทองแท้ก็มีค่ามากกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่ามองอย่างนี้ฮะมองว่าถ้าสมมติว่ามีอย่างที่บอกว่ามีเหมืองใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลยอย่างที่พี่หมูบอกโอ้ยเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกนะเหมืองที่พิษเขามาใหม่ใหญ่เป็น10 เท่าของที่มีเลยแล้วทองมัน supply มาโอ้ยไปเจอเหมืองนู่นเหมืองนู่นเหมืองเต็มไปหมดเลยไปขุดกันทั่วไปหมดเลย supply มันเยอะ
พี่ถ้ามันเกิดนะมันราคาเนี้ยมันคงเกิดไปตั้งนานแล้วพี่ เอาผมพูดถูกไหมอะ
เออมันทองมันแพงไง
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็เลยอยากจะขุดเพิ่ม
ทำไม ถึงไม่เห็นเราไม่เห็นมีการผลิตทองเพิ่มเลยน้อยมากพี่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
มันเป็นเพราะว่ามันไม่มี
มันไม่มีหาไม่เจอ
มันหาไม่เจอใช่ แล้วกว่าจะต่อให้พี่หาเจออย่างจีนอย่างเงี้ย
เออ
กว่าพี่จะขุดได้ในอีก10 ปีอ่ะ
เออเออ
5 ปี
โอเค
5 ปีนะไม่ได้หรอกครับเร็วไป
โอเค
เพราะฉะนั้นคนบอกว่าแร่หายากผมว่าทองหายากกว่าพี่ตอนนี้
<laughs> เอาทองหายากกว่าหายากกว่า
หมายถึงคือไม่ใช่หาไม่ได้นะแต่ว่าหามาพอใช้เนี่ยมันหาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผมถามว่าแร่หายากตอนนี้ราคาเท่าไหร่พี่ทองนี้ทองคำราคาเท่าไหร่พี่
แต่และหายากไม่ได้แพงนะ
ไม่ได้แพงผมถึงบอกพี่ถ้าพี่จะลงทุนนะธุรกิจอะไรสักอย่างนะพี่ไปทำเหมืองทองนะพี่รวยสุดแล้วตอนนี้
ไม่ได้แพง ใช่ใช่มันจริง
แต่ปัญหามันคือมันไม่มี
มันหาไม่ได้
มันหาไม่ได้
ทีนี้เราพูดในคลิปเนี่ยคือเราพูดถึงบิตคอยน์ด้วยบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นการประกันความเสี่ยงหรือความมั่นคงเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่มีทองแล้วเราเป็นบิตคอยน์แทนได้ไหมซื้อบิตคอยน์เยอะ
ถ้าทองกับบิตคอยน์นะครับผมตอบอย่างนี้ว่าผมว่าทั้งคู่อ่ะมันขึ้น
ๆอืม
ขาขึ้น
อืม
แล้วขึ้นแบบมีพื้นฐานรองรับ
อืม
แต่ขึ้นแบบ คนละขั้ว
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 ขั้วไหน
ขั้วบวกขั้วลบ ยังไงฮะทองนี่ขึ้นจากฝั่งจีน
ครับ
และพันธมิตร
ครับ
นะครับบิตคอยน์นี่ขึ้นจากสหรัฐและพันธมิตร
อ๋อตะวันตก
อ้าวทำไมครับก็ตะกี้ที่ผมพูดไงครับว่า
อ๋อ
บิตคอยน์คือหน้าฉากนะครับหรือถ้าภาษาเรียกว่า median
เออ
ก็คือตัวใช้ตัวแทนเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราใช้เงินเราใช้เปลือกหอย
ตัวกลาง
แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนา
<laughs> เพื่อคอยเออใช่ใช่
เหมือนกระดาษทุกวันนี้ก็คือเป็นตัวแทน
ตัวแทน
บิตคอยน์มันก็คือตัวแทนได้อย่างหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วข้างหลังมันก็คือดอลลาร์
ครับ
เอามา back คือ treasury พันธบัตรหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่จะ
อืม
back แต่ส่วนใหญ่เป็นดอลลาร์ทั้งนั้นนะครับแล้วรัฐอเมริกาก็ไปออก
ครับ ครับ
Genius Act มา
อืม
การันตี
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็แปลว่า บิตคอยน์เหรียญแล้วกันผมใช้คำว่าเหรียญอย่าเรียกว่าบิต
เหรียญ stable coin แล้วกันเออ
คอยน์ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆโอเคแน่นอนมันจะมีจังหวะย่อๆอะไรของมันเนี่ยนะอันนั้นมันมีอยู่แล้วแต่มันจะค่อยๆขึ้นเพราะว่าสหรัฐเนี่ยกำลังใช้บิตคอยน์เป็นอาวุธต่อสู้กับทองคำของฝั่งจีน
อ๋อ เออ ครับ
โดยมีดอลลาร์เป็นตัว เดิมพัน
ครับ
แบบนี้พี่เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจ
ดอลลาร์ไม่ใช่อาวุธของสหรัฐดอลลาร์คือเหมือนกับพี่เล่นไพ่อ่ะมีอยู่ตรงกลางอ่ะเดิมพันอ่ะนี่คือถ้าสหรัฐแพ้กองดอลลาร์นี้สหรัฐหมดตูด
ครับ เออ เออเดิมพัน เออ
อารมณ์อย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นสหรัฐตอบไม่ได้เราทำยังไงเราต้องรักษากองนี้มันเอาไว้
ครับ
แล้วก็เลยไปสร้าง demand 5-6 อย่างหนึ่งในนั้นก็คือ stable coin ที่ใช้เหรียญคริปโตเพราะฉะนั้นสหรัฐพยายามที่จะพัฒนา stable coin system นอกจากสร้าง demand ดอลลาร์ได้แล้วเนี่ย มันยังไปทดแทนระบบสวิฟระบบจ่ายชำระเงินทั่วโลก
ใช่ใช่ใช่
เพราะระบบสวิฟตอนนี้เนี่ยมัน
งอนแง่นนะ
ไม่มีใครสนใจแล้ว
มันช้า
มันช้าด้วยแล้วมันก็โบราณ
เออ
นอกจาก ก็ไปดูสิครับไปอเมริกาตอนนี้ระบบมันยังโบราณอยู่เลยครับ
เออช้ามาก
ไม่มีแบบตึกๆแบบจีนไม่มี
เออไม่มี
ดังนั้นเนี่ยสหรัฐก็รู้สึกว่าแต่ดังนั้นเราข้ามระบบนี้ไปเลยเราไป stable coin เลย
อ๋อกระโดดข้ามไป เลยอ๋อ
แล้วพี่จะสังเกตปฏิกิริยาฝั่งจีนด้วยนะ
เออ
พี่จะสังเกตเป็นพักๆว่าเดี๋ยวจีนก็จะมีคอมเมนต์เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเราต้องทำ stable coin หยวนมั่ง
เออใช่ใช่
เดี๋ยวบางทีก็มาพูดว่า
ดิจิตอลบอกยี่ย วน
stable coin เนี่ยมันคือ threat
อืม
อันนี้ฝั่งจีนพูดนะ
อืม
ผมถามพี่ว่าอยู่ดีๆทำไมจีนพูดแบบนี้
นั่นดิ
ก็จีนรู้แล้วไงครับว่าเฮ้ย stable coin ไอ้หยาอันนี้มันจะมาปราบเราตอนแรกเราก็นึกว่าเราได้เปรียบใช่ไหมนะเราเทเขาทิ้งแล้วเราก็จะมาซื้อทอง
ครับ เออ เออเออ
แล้วสหรัฐก็ทำอะไรอัวไม่ค่อยได้ใช่ไหมพี่เพราะอะไรครับ
เออ เออ
ตัดการค้าก็ตัดไป
ครับ
ภาษีเทคโนโลยีอะไร
ครับ
สหรัฐทำเกือบทุกอย่างแล้ว
ครับ
จริงๆมันมีคำถามที่น่าคิดครับ
ครับ
ท่านคิดว่าสหรัฐจะล้างโลกจริงเหรอวันนี้
เฮ้ย
ล้างหนี้ล้างหนี้ล้างหนี้
ล้างหนี้จริงเหรอผมว่าเขาต้องล้างสิฮะถ้าเป็นหนี้มันมีหนี้มันจะอยู่ต่อกาลนานเหรอ
โอ้ อ้าวก็ต้องตั้งคำถามต่อไปว่าวันนี้เขายังไม่ล้างหรอก
ครับ
เหตุผลแรกเลยเขาล้างเขาอาจจะแพ้
ทำไมอะ
อ้าว ผมถามพี่นะพี่วันนี้ จีนเนี่ยพึ่งอเมริกาอะไรบ้าง
ขายของ
น้อยเพราะโดนอเมริกาบล็อกไปเยอะแล้ว
ขายน้อยลง
EV ก็ไม่ได้อะไรก็น้อยไม่ได้
ขายน้อยลง ลดลง
ก็น้อยไปเยอะ
เออ
ก็เรียกว่าถ้าสหรัฐวันนี้หยุดเลยอ่ะใครตายก่อนกัน
เออ สหรัฐไทยก่อน
เห็นไหมประการแล้วจีนพึ่งอะไรอีกเทคโนโลยี
โอ้เดี๋ยวเริ่มไม่เอาละ
อาหาร
อาหารก็ไม่เอา
พลังงานก็ไม่ใช่
อาหารก็ไม่เอา
แล้วมีอะไรครับการเงินเนาะผมถามนะ
ไม่ เข้า
จีนเนี่ยมีอะไรเป็นอาวุธครับตังครับ
มีเงินเหรอ
จี อ้าวจีนเนี่ยเทรดการค้าแล้วก็มีแต่ได้ดุล
เอออ๋อมีกองทุนมีเงินสะสม่
แล้วก็เพิ มไปเรื่อยๆเงินสำรองก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ อ๋อ
อันนี้คือทุนจากจีน
ครับ
สหรัฐอะตรงข้าม
นี่
ไม่มีทุนมีแต่หนี้
เอาบวกกับลบเลย
เพียงแต่สหรัฐได้ข้อดีคือพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มีเงินสำรองสหรัฐก็มีติดเดียว
เออ
ถูกไหมครับ
เออเออเออ
จนคนไม่ได้สนใจด้วย เห็นไหมฮะโลกมันไม่เหมือนกันคราวนี้ผมถามพี่ว่าแต่จีนมีการค้าจีนมีของไหมฮะ
ครับ ครับ
จีนมีของ
ครับ
เพราะจีนผลิตของ
ครับ
สหรัฐเนี่ยมีเทคโนโลยี
ครับ
อย่างน้อยก็ยังนำจีนอยู่เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับมีระบบการเงิน
ครับ อ่า
ที่อย่างน้อยก็ยังชนะจีนอยู่
เออใช่ใช่
นี่คือทำไมสหรัฐถึงใช้ระบบการเงิน
เออ
ผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับกับเทคโนโลยีเป็นหัวหอก2ตัวจริงไหมฮะพี่สังเกตไหมตอนนี้มีสองหอก
อ่าฮะ เออจริงจริงจริง จริงจริง
จีนเนี่ยใช้ระบบการค้ากับระบบอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าระบบอะไรเพราะตอนนี้จีนเนี่ยชัดที่สุดคือการค้า
ครับ
เทคโนโลยียังไม่ชัดการเงินยังไม่ชัดทุกอย่างยังไม่ชัด
อืม อืม ขายของแล้วล่ะ
นะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าสองข้างนี้ก็จะใช้คนละกลยุทธ์
เออ
มาสู้กัน
เออ
แล้วถามว่าแล้วพี่คิดว่าสหรัฐเนี่ย100 ปีที่ผ่านมานะแองโกลแซกซอนไม่ว่าอังกฤษหรือสหรัฐก็ได้เขาจะล้มโต๊ะเสมอล้มโดยการให้ศัตรูตายตัวเองอยู่
อืม อืม
แต่อาจจะบอบช้ำบ้าง
อืม
อย่างเช่นอะไรครับเวลาล้มโซเวียต
ครับ
เห็นไหมฮะโซเวียตล้ม
อ่า
ถอยหลังไปสงครามโลกครั้งที่2ล้มใครฮะล้มเยอรมัน
ครับ
ล้มญี่ปุ่น
ครับ
สงครามโลกครั้งที่1ล้มใครฮะ
อ่า
ล้มเยอรมัน
ออสเตรียฮังการี
ออสเตรียฮังการีออตโตมัน
ออตโตมัน
ถอยหลังไปอีกล้มนโปเลียนล้มฝรั่งเศส
อ่าใช่
เพราะฝรั่งเศสกับอีกอังกฤษนี่สมัยก่อนนี่มาอย่างนี้ตลอดเป็นร้อยร้อยปีหลายร้อยนะแล้วหลังจากสงครามนโปเลียนนะพี่ฝรั่งเศสนี่เป็นลูกไล่อังกฤษไปเลยอ่ะพี่สังเกตดูสิ
อ่าสู้กันสู้กัน เออแพ้ไปตลอดนะ ไม่ขึ้นละไม่ขึ้นละ
จบเลยเห็นไหมฮะทุกครั้งที่ล้างเนี่ยล้างด้วยสงครามจริง
ครับ อืม
ยกเว้นโซเวียต
ครับโซเวียตนี่เย็นเย็นสงครามเย็น
ทำไมตอนนั้นถึงไม่ล้างไม่ใช้สงครามจริง
มันนิวเคลียร์
เพราะมันนิวเคลียร์ถูกต้องแต่พี่คิดดูนะตอนนั้นนะสงครามขนาดหลายปีก่อนนะ1990 กว่าเนี่ยนิวเคลียร์มันยังไม่มหาปลัยขนาดนี้นะ
ครับ
เขายังไม่รบเลย
เขาไม่กล้า
ไม่กล้าเพราะว่าตายทั้งคู่ ผมแนะนำครับท่านไปดูหนังเรื่องหนึ่ง House of Dynamite
อ๋อใช่ล่าสุด
Netflix
เออล่าสุด
ท่านจะเห็นอารมณ์เลยว่าทำไมคนเราเนี่ยมันถึงไม่รบกันสักที
ตกใจตกใจ
เพราะว่าทุกคนมันรู้ในใจว่าถ้าไอยิงยูยูยิงไอก็ตายทั้งคู่
ครับไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดทั้งคู่แล้วจะรบทำไม
รบเพื่อตาย
ไม่เอาถ้าอย่างนั้นไม่มีใครรบในหนังเรื่องนี้มันจะให้ท่านเห็นภาพนี้ชัดมากๆนะครับว่าทำไมถึงกลัว
ครับ
นะครับอันนี้มาวันนี้อาวุธมหาปลัยมันหนักกว่าเดิมอีก
มันแม่นด้วยมันหนักด้วย
พี่ไม่ต้องคิดง่ายๆคิดว่าอิหร่านกับอิสราเอลรบกันเราจะไม่ต้องเจอกันนะพี่คิดดูสิมันข้ามประเทศสองประเทศได้แล้วรบกันได้อะ
เออ รบกันได้ไกลก็รบกันได้
แล้วพี่คิดว่าสหรัฐกับจีนรบอย่างนั้นได้ไหมได้
สบาย
ยิง 4,000 เมตรกิโลไม่ใช่4 เมตรไปสหรัฐก็ยิงมาตายทั้งคู่
ครับ
จีนก็ไม่อยากยิง
ครับ
สหรัฐก็ไม่อยากยิง
ครับ
นี่คือทำไมผมเชื่อว่าการรบไม่เกิดคราวนี้ถามว่าแล้วทำไมกลับมาตอนนั้นแล้วทำไมเชื่อว่าสหรัฐไม่ล้างหนี้เพราะวันนี้ถ้าสหรัฐล้างหนี้นะพี่ลองรับคิดต่อนะพี่ว่าเศรษฐกิจจีนจะล่มสลายไหม
เออ
ผมว่าไม่
ก็อยู่ได้
อยู่ได้แต่อาจจะแบบพัวเสียหน่อยแต่ไม่ถึงขั้น
ผู้เสียแปลว่าอะไรเนี่ย <laughs> ช้ำในช้ำบอบช้ำบอบช้ำบอบช้ำ
พัวเสียนี่คือแบบช้ำใน แต่ ไม่ถึงขั้นกระอักเลือด
โอเค
เพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจสหรัฐไม่ใช่เศรษฐกิจโลกไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นคือใหญ่ ยังเป็นประมาณผมจะอาจจะครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อืม
ของโลกแต่จีนก็ไม่ใช่ย่อย
อืม อืม
แต่ถ้าไม่นับระบบการเงินนะ
อืม
กับเทคโนโลยีซึ่งตอนนี้สหรัฐก็ไม่ได้นำจีนเยอะ
อืม
อันนี้ผมพูดถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราไม่นับอันนั้นนะสหรัฐแทบไม่มีอะไรนำจีนอีกแล้วนะครับตอนนี้แล้วคำถามคือถ้าวันนี้เอาต้องคิดแบบง่ายๆเลยนะครับท่านลองมาสมมุติวันนี้สหรัฐเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ 2สมมุติเฉยๆ
ครับ ครับ ครับ
ท่านคิดว่าใครจะเจ๊กอักกว่ากันใครจะ
ครับ
หนักกว่ากัน
อืม
สหรัฐครับ
ครับ
ไม่ใช่จีนครับ
ครับ
ไม่ใช่จีนแล้วเฟดจะทำ QE ได้ไหม
อืม
แล้วคนจะเชื่อ QE เฟดไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะเพราะตอนนี้ดอลลาร์มันไม่ได้เป็นศักดิ์สิทธิ์เหมือนอดีต
อืม ฮะฮะ ครับ
พี่เข้าใจผมพูดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าวันนี้สหรัฐเล่นเกมล้างหนี้สมมุติแล้วอาจจะไม่ชนะ
ครับ อืม
เพราะตัวเองอาจจะบอบช้ำกว่า
อืม
ยุโรปไปก่อนเลยผมบอกพี่เลยเพราะยุโรปผูกกับสหรัฐไงเพราะนั้นยุโรปจะไปก่อนใครเลยนะจีนน่ะไม่รัสเซียไม่เพราะทุกวันนี้รัสเซียแทบไม่ได้พึ่งอะไรสหรัฐอยู่แล้วโดนตัดหมดอยู่แล้วไง
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยจริงๆเหมือนฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมถ้าวันนี้สหรัฐไม่มีเนี่ยรัสเซียอยู่ได้ไหม
อืม
เพราะโดนตัดหมดเลย
เออเอออยู่ได้
ถูกไหมพี่
เลิกคบกันแล้ว
ผมว่ามันกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันกลายเป็นรัสเซียเนี่ยเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีสหรัฐมันก็พออยู่ของมันได้นะ
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเออ
เห็นไหมฮะ แล้วผมถามพี่ว่าถ้าวันนี้สหรัฐกดปุ่มล้างหนี้เนี่ยสหรัฐจะชนะ ผมว่าแพ้แล้วมันกลายเป็นว่าพอสหรัฐ
เขาเบี้ยวหนี้เดี๋ยวถ้าล้างหนี้อ่ะ
เอาเบี้ยวหนี้โอเคหนี้อะนะมันคือหนี้ของใครตอนเนี้ย
เออเออ
ยุโรปถือเยอะ
เออ
เฟดถือเยอะ
เออญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นถือเยอะแต่จีนถือน้อย
เออ เออเออ
รัสเซียไม่มีเพราะโดนยึดไปแล้ว
เออ แล้วท่านเบี้ยวหนี้ก็คือ
เบี้ยวหนี้แปลว่าใครเสีย
เพื่อพรรคพวก
ถูกต้องมันก็เปรียบเทียบว่าสมมุติพี่ธานีเนี่ยจะเบี้ยวหนี้ใช่ไหมบอกเอ้ยเดี๋ยวผมจะไป
เออ
ไอ้นี่แล้วผมกดปุ่มล้างหนี้แล้วไม่เอาแล้วไฟ
เออเออเออเจ๊งทั้งพวกพวกเราเจ๊งหมดเลย
ใช่ถูกพี่เข้าใจอย่างว่าเกมเนี้ยมันกลายว่าพี่ยิ่งไปทำให้ตัวพี่อ่อนแอลง
ครับ
เพราะว่ายุโรปอ่อนแอลงพันธมิตรพี่อ่อนแอลง
ครับ ครับ
อ้าวเฮ้ยแล้วฝั่งบริกอ่ะ
เออโอ้สบาย
มันอาจจะมีผลมันต้องมีผลพี่
แต่อ่ะก็เจ๊กอักนิดหน่อย
อันนี้ผมพูดให้มันดูเว่อร์ๆนะเหมือนในหนังการ์ตูนอ่ะเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้นะอะไรแต่จริงๆมันไม่เกิดขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ผมให้ท่านลองคิดตามผมเฉยๆว่าคุณอย่าไปใช้ความคิดเดิมๆครับว่า100
เออ ครับ
ปีที่ผ่านมาจริงครับสหรัฐหรืออังกฤษคือโลกยุโรปคือโลกในอดีตเพราะยุโรปคือศูนย์กลางของความร่ำรวยของการเงินถูกไหมพี่
ครับ ถูก
วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้ไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่ใช่การล้างหนี้เนี่ยมันจะไม่มีวันได้ผลดีเหมือนเดิม
อืม
สำหรับคนกดปุ่ม
อืม
แล้วอย่างนี้สหรัฐถ้าเอาง่ายๆเลยก็เหมือนสหรัฐตัดสินใจจะเข้าสงคราม
อืม ครับ
ถ้าไม่แน่ใจว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะไม่ชนะ
อืม
พี่จะเข้าไหม
ไม่ไม่ไม่
เหมือนง่ายๆเลยทำไมอิหร่านรอดถึงทุกวันนี้เพราะอิหร่านอาจจะมีนิวเคลียร์
ไม่มั่นใจ เออ เออใช่
สหรัฐก็ไม่มั่นใจเอ๊ะมันมีหรือเปล่า
ไม่มั่นใจเออ
ไม่ชัวร์แต่ถ้าเมื่อไหร่ชัวร์ก็จะเหมือนซัดดัม
ลุย
ลุยเลยแล้วซัมก็ตาย
อืม
เห็นไหมฮะหรือเกาหลีเหนือเนี่ย
โอ้ยสบายเลย
เห็นไหมฮะทุกวันนี้
ไม่กล้าเลย
เกาหลีเหนือมีปุ๊บ ไม่เคยไปยุ่งกับเขาเลยเห็นไหมพี่ไม่พูดเลยเห็นไหม
ไม่พูดเลย <laughs> ไม่บีบกันเลยอ่ะ
เห็นพี่เข้าใจยังว่าจิตใจคนเราอ่ะคือปกติคืออะไรครับ
<laughs> ครับ
ถ้าพี่มองว่าเอ้ยฝั่งนี้มันมีอาวุธร้ายนะต่อให้มันมี3ลูกนะเรามี300ลูกมันมี3ลูกแต่3ลูกเนี่ยมันถล่มเราได้หมดนะ
ใช่ใช่
พี่จะสู้ไหม
ตายลูกเดียว
พี่ไม่สู้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร